สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงปลายกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2563 นะ วันที่ในการแบ่งของชาวราศีพิจิกจะเป็นตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ขอให้เข้าไปดูรายละเอียดในช่อง description ด้านล่างได้นะคะ ซึ่งอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านเหมือนเดิมทุกครั้งเลย คือต้องการส่งต่อพลังบวกจากจักรวาล เทวดานางฟ้าทั้งหลายนะคะ ให้กับทุกคนนะ เพื่อที่เราจะร่วมมือกันสร้าง หัวใจ สร้างพลัง สร้างความเข้มแข็งให้หัวใจของเรานะคะ ความเข้มแข็งนี่แหละที่จะเป็นพลังบวกนะ ที่จะดึง คนรักดีๆ ความรักดีๆ สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ เรามาดูกันดีกว่านะ ชาวราศีพิจิกนะในช่วงก่อนที่จะเข้าช่วงเดือนสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้างนะ ว้าวก่อน ขอว้าวก่อนจริงๆ มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่แบบพลิกโชคชะตาเลยนะ เหมือนพลิกผันเลย มันเป็นการพลิกผันจากสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้แต่แรกก่อน ทำให้การพลิกผันสิ่งนี้มันทำให้เหมือนคุณได้เรียนรู้นะ คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตมากขึ้นปัจจุบันเนี้ยคุณมีความคิดในเรื่องของความรัก เรื่องของการมีชีวิตคู่ เรื่องของความสัมพันธ์ ในแง่มุมที่ดีขึ้น เหมือนพลังบวกคุณดีขึ้นมากๆเลยนะ หัวใจของคุณ คุณตั้งใจที่จะแบบอยากที่จะแต่งงาน อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนสวยมากเลยอ่ะ มีความมั่นคงนะคะ มีสัญญาณของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะสวยมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณตั้งใจคือคุณอยากให้มันเหมือนกับในชีวิตในความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้เป็นอะไรที่แบบสนับสนุน support ซึ่งกันและกันน่ะ ซึ่งเป็นภาพที่สวยนะคะ อะไรก็ตามในอนาคตเนี่ย คุณจะเหมือนคุณจะฟื้นตัวขึ้นมาใหม่นะ คุณจะสามารถที่จะเคลียร์พลังงานลบออกไปได้นะ ในชีวิตของคุณจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันจะมีทั้งเรื่องที่เป็นบวกและลบในแง่ของพลังงานนะคะ คุณจะเริ่มเรียนรู้นะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะต้องแบบเหมือนอยู่ในกับปัจจุบันมากขึ้น ปัจจุบันคือความสุขที่สุดคือความรัก คุณต้องมองเห็นพลังบวกนะ ตรงนั้นจะทำให้คุณสตรองขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ชาวราศีพิจิก ว้าว ว้าว เป็นพลังของคนที่ มีการเรียนรู้นะ แล้วก็มองเห็นมุมมองของความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนตอบใจตัวเองได้อะว่าอะไรคือเขาเรียก the matter of life อะแก่นสาระสำคัญของชีวิตนะ มันเป็นแก่นแท้ของชีวิตนะ คุณจะเรียนรู้มากขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก เอามาดูช่วงปลายกรกฎาคมถึงสิงหาคม เหมือนคุณต้องใช้พลังบวกใช้สติปัญญา ในการที่จะจัดการเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างรอบๆตัวนะคุณจะต้องมีการคิดวิเคราะห์มีสติในการจัดการเรื่องราวแต่ผลออกมาชัดเจนแล้วก็ดีมากเลยนะคะคือเหมือนจะมีปัจจัยของคนโดยรอบครอบครัวอะไรก็ตามนะในเรื่องของความที่เกี่ยวข้อง มามีความเกี่ยวข้องด้วยกับเรื่องของความสัมพันธ์นี้ในเรื่องของการตัดสินใจอย่างเงี้ยเหมือนคุณต้องใช้พลังของคุณในการที่จะจัดการเรื่องราวหรือคนรอบข้างต่างๆนะให้สำเร็จอย่างมีความสามารถมากๆนะคะในการจัดการเรื่องราวเหล่านั้นให้สำเร็จได้นะคะมีสัญญาณว่าคุณจะใช้พลังบวกในเรื่องของการจัดการสิ่งเหล่านี้นะ ว้าว ทีนี้มาดูเพราะว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะแต่งงานคุณต้องการมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงชัดเจนแล้วก็อบอุ่นด้วยนะคะ คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาก็จะมีการคิดแบบตัดสินใจหรือว่ากังวลอยู่ในบางเรื่องนะแต่หัวใจของเขามั่นคงความรักกับคุณมากๆเลยนะเป็น Queen of Cup ที่ตั้งใจรอทุกเรื่องราวแบบด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักนะคะความรักความเมตตาแล้วเขาก็ คือมีสัญญาณว่าคุณก็จะแบบแคร์แล้วก็รักเขามากเลยนะคือเขาเป็นคนที่มีความรักให้กับคุณที่มั่นคงมากๆเช่นเดียวกันนะคะแล้วเขาก็จะแบบ ดีใจหรือว่ามันจะมีสัญญาณว่าเขาจะได้รับข่าวดีหรืออาจจะมี การเลี้ยงฉลองหรืออะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะเป็นคำตอบคือเขาจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่างจากคุณที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์นะ มีแนวโน้มออกมาสวยมากเลยนะคะ มาดูสถานการณ์ในช่วงปลายกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะ ว้าว <laughs> มีสัญญาณว่าคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเขารักคุณมากนะคะแล้วก็ เขาแคร์คุณมากที่สุดคุณสองคนเนี่ยจะพยายามที่จะตั้งใจสร้างรากฐานให้กับชีวิตนะ รากฐานทั้งเรื่องของชีวิตการงานการเงินให้กับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนคุณจะร่วมมือกันนะสร้างความมั่นคงและสัญญาณออกมาสวยมากก็คือมันจะเป็นความสุขสมบูรณ์ความมั่นคงของชีวิตในเรื่องการงานการเงินนะ มีเหรียญเต็มไปหมดเลยนะคะสวยมากๆนะคะแล้วเขาก็รักคุณมากเลยนะชาวราศีพิจิกนะคะ ว้าว เขารักคุณมากเลยแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตมากๆนะ ดูสัญญาณในอนาคตก่อน สัญญาณในอนาคตอาจจะเริ่มแต่สิงหาแล้วก็ยาวนานกว่าสิงหาก็ได้นะคะว้าว The World ขึ้น คือทุกอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะ ที่คุณพยายามแบบจัดการทุกอย่างด้วยพลังของชาวราศีพิจิกนะคะ มีสัญญาณที่จะสำเร็จในอนาคต ว้าว ชีวิตมีความมั่นคงแล้วนะ แล้วหัวใจยังเต็มไปด้วยความรักที่เต็มด้วยอะ เพราะว่าเหรียญเหรียญเหรียญแล้วก็โอ้โห ทั้งมั่นคงในการงานการเงินความรักดีหมดเลยนะคะ มีสัญญาณของชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างศาสนานะคะ เข้ามา และจะต้องมีการเดินทางไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมีสัญญาณการเดินทางไปมาที่บ่อยมากเลยนะคะ มีความมั่นคงดีมากด้วยค่ะ ว้าว สวยสวยมากค่ะ คุณมีสัญญาณของการเจอคู่แท้ด้วยแหละ สัญญาณขึ้นมาสวยมาก ผู้อ่านเห็นพลังที่เด่นเลยนะคะ อะไรที่คุณเรียนรู้มาในชีวิตนะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องมาประมวลผลนะตอนนี้ <laughs> ผู้อ่านเห็นพลังของการที่ต้องมานั่งคิดประมวลผลแล้วพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จอะ แล้วก็จะสำเร็จด้วยนะคะ มีสัญญาณความสำเร็จ มีสัญญาณการเจอคู่แท้เลยด้วยนะ Romance Angel บอกว่าสอดคล้องกันเลย มีสัญญาณของ religious factor ก็คือคุณจะต้องมีการเปิดใจเรียนรู้ เพราะว่าคนในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะอาจจะต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างศาสนานะคะ ว้าว สวยมาก และคุณต้องมีความพยายาม ให้รู้เลยว่าความพยายามนี้คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ Great Love อะ ว้าว Romance Angel บอกว่าขอให้คุณ release your ex นะคะ เรื่องราวในอดีต เรื่องราวในอดีต ความรักในอดีต คนในอดีตนะคะ อยากให้ปลดปล่อยพลังลบเหล่านั้นออกไปนะคะ ขอให้คุณเคลียร์พลังงานในหัวใจของคุณนะ คนใหม่แล้วที่สำคัญ คนใหม่ของคุณคือ past life relationship เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนนะ ในอดีตชาติอะ ว้าว เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆ เพราะมีสัญญาณของการพบคู่แท้ด้วยนะคะ จากอดีตชาตินะ และขอให้ปลดปล่อยคนในอดีตที่เป็นแบบพลังงานเก่าออกไปนะ แล้วพลังงานบวกของคุณจะดึงดูดคนที่คุณผูกพัน คนที่เป็นคู่แท้ของคุณจริงเข้ามานะคะ มีอะไรหลายอย่างท้าทายชาวราศีพิจิกมากเลยนะ แต่ออกมาสวยมากเลยนะคะ ผลลัพธ์ออกมาสวยมากนะ ขอให้มีความพยายามนะ พลังบวกของคุณคือ ว้าว ผู้อ่านถามไพ่จักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะ พลังงานบวกของชาวราศีพิจิกคือคุณเป็นคนที่มีความสุขความสดใสในชีวิตเสมอเลยนะ คือคุณมีแนวคิด ทัศนคติที่ดี นะตลอดเลยแล้วออกมาพลังงานออกมาดีนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะสามารถที่มีความสามารถในการส่งพลังบวกให้กับผู้คนโดยรอบได้ด้วยอ่ะ ผู้คนโดยรอบเนี่ยก็จะเหมือนกับจะรักคุณแล้วก็ชื่นชมคุณมากๆเลยนะคะ มีพลังงานของเทวดานางฟ้านะคะที่คุ้มครองคุณด้วยนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานขอหรืออะไรก็ตามนะคะ เทวดานางฟ้าจักรวาลบอกว่าได้ยินสิ่งที่คุณอธิษฐานขอทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เขาคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น สิ่งที่คุณนับถือทั้งหลายนะ คุ้มครองคุณอยู่นะคะ ในช่วงปลายกรกฎาคมถึงสิงหาคุณอาจจะได้รับข่าวเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างด้วยนะ มีสัญญาณสวยมากเลยนะคะ ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาสวยมาก จักระแนะนำว่าขอให้คุณเนี่ย เหมือนกับปลดปล่อยพลังงานในอดีต แล้วก็ขอให้เป็นตัวเองในความสัมพันธ์นะ เพราะตัวคุณเองเนี่ยมีความน่ารักอยู่แล้ว เป็นเสน่ห์อยู่แล้วในความสัมพันธ์นะ ไม่ต้องเป็นใครคนอื่นเลยนะคะ ขอให้เป็นตัวคุณเอง ยอมรับตัวคุณเองแล้วคู่ในความสัมพันธ์ก็จะยอมรับในตัวตนของคุณเช่นเดียวกันนะคะ พลังออกมาสวยมากเลย คุณเป็นคนที่แฮปปี้ มีความสุข มีพลังสวยนะคะ มีสัญญาณของการเดินทางเยอะเลยนะ โอเคค่ะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังบวกจากจักรวาล เทวดานางฟ้าทั้งหลายนะคะ ให้กับทุกคนนะ ขอยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ